ความสุขของคุณปีใหม่ก็คือการได้ทำงานในอุตสาหกรรมแม่และเด็กนะคะ ที่ได้ส่งต่อและมอบสิ่งดีๆให้คุณแม่ด้วยกันนะคะ ปีใหม่เสริมพงศ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Rocking Kids ค่ะ ปริญญาโท Marketing จาก Brunel University London ค่ะ ปัจจุบันนะคะทำหน้าที่เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Rocking Kids ค่ะ ควบคู่ไปกับการเลี้ยงลูกชายทั้งสองคนค่ะ จุดเริ่มต้นของ Rocking Kids นะคะ เราอะชอบในเรื่องของอุตสาหกรรมสินค้าแม่และเด็ก เพราะมันสื่อถึงความรักนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าในการที่เราคัดสรรสินค้าเข้ามานะคะ สินค้าเหล่านั้นนะคะเป็นเหมือนตัวแทนความรักที่คุณพ่อคุณแม่นะคะสรรหาแล้วก็เลือกให้ลูกของตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่มันมีเสน่ห์อะค่ะ เพราะแม่ค่ะจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในทุกๆการตัดสินใจของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ที่มีต่อลูกน้อยอะค่ะ มันจะเป็นทั้งเรื่องของความกังวล ความไม่แน่ใจนะคะ ว่าสิ่งที่เราจะเลือกมาให้ลูกของเรานั้นมันดีหรือเปล่าค่ะ เราเลยตั้งใจเลยว่า Rocking Kids นะคะจะช่วยตรงนี้เลยว่าทุกความกังวล ทุกความไม่มั่นใจอะค่ะ เราจะเข้าไปช่วยเติมเต็มตรงนี้ เพราะฉะนั้นสินค้าและบริการต่างๆของเราอะค่ะ ก็จะเต็มไปด้วย information ข้อมูลต่างๆ ว่าสินค้าเรานั้นจะส่งผลต่อการใช้งานยังไง พัฒนาการของน้องยังไง แล้วมันจะดีขึ้นยังไงอะค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคุณแม่เองอะเราเลี้ยงลูกด้วยตัวเราเองใช่ไหมคะ ทุกสินค้าที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายอะค่ะ เราก็จะทดลองใช้กับลูกชายทั้งสองของเราเองก่อน อะไรที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการที่ดีให้กับลูก เป็นสิ่งสำคัญที่เราเลือกนะคะ แล้วก็จะต้องช่วยให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถเลี้ยงลูกได้อย่างมีความสุข และก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าการทำงานนะคะเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนแล้วก็เด็กๆอะค่ะ มีสินค้าดีๆได้ใช้ แล้วก็เติมเต็มความสัมพันธ์ในครอบครัวของกันและกันค่ะ ถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ ตัวเงินนะคะ ในการทำงานนั้นเราจะไม่ได้เปิดกว้างหรือโอเพนเลยอะค่ะ มีความรู้สึกว่าก็ก็ชอบมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าในทุกๆ ครั้งที่เราเห็นนะคะ สินค้าของเราอะค่ะ ได้เข้าไปอยู่ตามบ้านต่างๆ ได้เป็นผู้ช่วยอะค่ะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนะคะ direction ที่เรากำลังเป็นอยู่อะค่ะ เราต้องการเป็นผู้ช่วยคุณแม่ยุคใหม่จริงๆ แล้วเราก็ทำสำเร็จแล้ว ในส่วนที่สินค้าของเราอะค่ะ เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องการเสริมพัฒนาการในเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะความสุขของคนเป็นแม่คือการได้เห็นลูกมีพัฒนาการที่ดีค่ะ Rocking Kids เคียงข้างคุณแม่ยุคใหม่ สู่ความสำเร็จในชีวิตค่ะ